มาดูป๋าเจาะสายโหดกันครับ ป๋าเจาะสายโหด กระบี่มือหนึ่งของห้างหุ้นส่วนจำกัดฟ้าบันดาลก่อสร้าง SANY เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ นี่คือป๋าเจาะละครับ วันนี้รับบทรถแมคโครสะเทือนน้ำสะเทือนบกแล้ว สำหรับเจ้า SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี โดยป๋าเจาะ การเก็บงานครับ อยู่ที่กุดอคต ลำห้วยบ้านกระทุ่มยิ่งเจริญตำบลดงพอง อำเภอแคนดงจังหวัดบุรีรัมย์ ทอยทรายทอยดิน อยู่ที่กลางลำห้วยครับ แต่ว่าตอนนี้ทำทางเดินก่อนรู้สึกด้านหน้าจะลึกไป เดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวจะยุ่ง เอาทรายเนี่ยแหละมาลองด้านหน้าแท็ก เดี๋ยวน้ำโยกไปโยกมาแน่นครับทราย อยู่ติดกับแม่น้ำมูลครับ ชิวๆเลยครับเย็นสบายแน่นอน ไม่มีหวั่นไหวและก็ไม่มีตกใจสำหรับจ่าป๋าเจาะลายนี้ เรื่องความโหด เรื่องความท้าทาย ติดลมมาก็มากมายครับ ก็เป็น ระดับอาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับสำหรับสายนักขุด บ้านเกิดเมืองนอนก็จากบ้านดงพองตำบลดงพองนี่แหละครับ เจ้าถิ่นเจ้าบ้านครับ เพราะฉะนั้นจะรู้เส้นทางเป็นอย่างดี แต่ไอ้คำว่ารู้เส้นทางเป็นอย่างดีเนี่ยเอามาใช้กับ สภาพพื้นที่ อันตรายอันตรายหลายๆที่ไม่ได้ครับ อย่างที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มนี่ก็สร้างชื่อเสียง ไม่รู้ช่างสร้างชื่อเสียงหรือสร้างชื่อเสียให้กับป๋าเจาะนะ ระดับอาจารย์มานี่ตายที่อ่างเก็บน้ำบ้านหนองกระทุ่มหมดเลยครับ ติดลมแบบนับไม่ถ้วน ฮอตฮิตก็สิบวันอันตรายครับ ตั้งแต่เปิดฉากขุดลอกเลย ทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตาม ระบบการทำงานของฟ้าบันดาลก่อสร้างนี่ก็ได้รู้จักป๋าเจาะมาตั้งแต่วันนั้นแหละครับ ประสบการณ์ยาวนานครับ เข้าวงการตั้งแต่อายุสิบสี่ จนป่านนี้ก็จะห้าสิบแล้วมั้งป๋าเจาะ ระดับซื้อแปะเรียกอาจารย์ปรมาจารย์เรียกครูอีกหนึ่งท่านละครับ ช่วงนี้รับหน้าที่ กับภารกิจ เก็บ พื้นนะครับ เก็บพื้นของ หน้างาน ลำห้วยหรือว่ากุดอคตที่ชาวบ้านเรียก ลูกบูดุดันก็ต้องยกให้แกนี่แหละครับ จุดนี้ก็อยู่ในระยะ ห้าร้อยเมตรแรก จุดที่มาเก็บ อ่าเก็บพื้นเนี่ยนะครับ ระดับขาดอยู่ประมาณยี่สิบเซน ในระยะห้าร้อยเมตรแรก ความยาวของลำห้วยที่จะทำการขุดลอกก็ เกือบเกือบสองกิโลครับ รัศมีหนึ่งกิโลแรกนี่ขุดไปถึงแล้ว แล้วก็กลับมาเก็บ เก็บพื้น อยู่ในช่วงครึ่งกลางครับห้าร้อยเมตรนี่แหละประมาณนี้ สุดยอด จัดไปป๋าเจาะ รู้สึกเหมือน รถมันกระดกอยู่ ตักทรายใส่ซะหน่อย ลุยกันในน้ำครับ งานนี้ชิวๆแล้วครับ เป็นงานที่ชิวๆสำหรับ รถขุด นะครับการขุดลอก ขุดคลองขุดห้วยเนี่ย ถือว่าเป็นงานกินง่ายครับ นิ่มๆกันเลยครับ รถคันนี้ก็น่าจะประมาณสองปี นะสำหรับเจ้า SANY เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี Super เอ ซี อี คันนี้ ก็เป็นคันคันแรกนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นคันแรกในค่าย SANY ที่ ท่านรองทวิน แม่ทัพใหญ่นี้จัดมานะครับ ลุยเข้าไปครับ ป๋าเจาะ เป็นกำลังใจครับ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ